สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาปักชำมะม่วงครับ ปักชำมะม่วงแบบควบแน่นครับนี่ครับยอดพันธุ์เราทำการมาเราก็จะตัดเฉือนโค่นกรีดโค่นแบบนี้ครับกรีดให้เพิ่นเป็นรอยครับ จากนั้นครับนี่ครับแก้วกาแฟเราก็จะบรรจุดินครับดินนี่ฮะเป็นทรายครับทรายผสมกับแกลบดำครับ แล้วก็รดน้ำครับพรมด้วยน้ำพอเป็นหมาดๆเด้อครับเราจะมาบรรจุใส่แก้วนี่ครับ เพิ่นก็จะนี่ครับกดให้แน่นนะจากนั้นจะไม่จอตรงกลางครับเอากิ่งพันธุ์เสียบลงไปครับแล้วก็กดรอบกิ่งพันธุ์อีกที่หนึ่งครับ กดให้แน่นเลยครับนี่ครับวัสดุปักชำเฮานี่สมน้ำเพราะมันหมาดได้ครับกำออกเพราะเป็นก้อนนี่ครับจากนั้นเราก็จะเอา ถุงพลาสติกครับครอบแล้วก็รัดด้วยยางวงครับเพื่อกันความการคายน้ำของกิ่งพันธุ์ครับ นี่ครับปักชำได้ผ่านไปสามสิบวันครับเพิ่นเริ่มแตกยอดแล้วครับนี่ครับแต่เราจะบ่ทันได้ออกจากถุงเด้อครับเราจะเลี้ยงไว้ถึงถึงหกสิบวันครับ นี่ครับสามสิบวันผ่านไปเพิ่นเริ่มออกรากนี่คือการปักชำควบแน่นในแก้วกาแฟ